วันนี้ก็จะมา พูดถึงเรื่องการเพ่งฌาน อันตรายหรือไม่ หลายท่านหลายคนอาจจะได้ยิน เรื่องของการทำฌานสมาธิการเพ่งกสิณการอะไรมาหลายอย่างอยู่ บางคนก็บอกว่าเพ่งฌานจะทำให้วิปลาสบ้างเป็นบ้าเป็นอะไรไป บ้าง วันนี้จะมาตอบข้อข้องใจว่าการเพ่งฌานอันตรายจริงหรือไม่ การเพ่งฌาน มันจะมีการเพ่งแบบเพ่งกสิณ เพ่งฌานสายฟ้าแบบหลวงปู่สาวกโลกอุดร มีการเพ่ง visualization การตั้งนิมิตแล้วก็เพ่ง การเพ่งฌานเนี่ยมีหลายแบบนะ visualization เนี่ยก็คือการระลึกถึงรูปภาพเช่นรูปภาพพระพุทธเจ้ารูปภาพกะโหลกรูปภาพอสุภกรรมฐานรูปเทพเจ้าอะไรต่างๆเหล่านั้นแล้วก็เพ่งระลึก นี่คือ visualization การเพ่งกสิณก็คือการเพ่งแล้วจำภาพกสิณไว้ในตา อย่างนี้อย่างหนึ่ง ส่วนการเพ่งฌานสายฟ้าก็เพ่งที่ดั้งจมูกนะอย่าไปเกินกว่านั้นนะ ดั้งจมูกก็คือดั้งจมูกนะอย่าให้ขยับขึ้นไปที่หว่างคิ้วอย่าให้ขยับขึ้นไปที่หน้าผากให้อยู่ที่ดั้งจมูก นะ ทีนี้จะมาพูดว่าการเพ่งฌานเนี่ย นะ มัน อันตรายหรือไม่ การเพ่งฌานบางคนบอกว่าเป็นบ้าได้นะ เป็นวิปลาส กสิณ10ถ้าเพ่งแล้ว คิดมาก นะ เพ่งแล้วคิดมากหมายถึงเพ่งแล้วอยากได้อิทธิฤทธิ์อิทธิเดชอยากได้ปัญญาอยากได้อะไรแล้วเพ่งเข้าเพ่งเข้าเพ่งเข้าแน่นเข้าแน่นเข้าแน่นเข้านั่นเป็นบ้าได้เลย เป็นบ้าได้เหมือนกันนะอาจจะทำให้ประสาทเสียก็ได้ นะ แต่ถ้าตั้งจุดประสงค์ให้ถูกคือเพ่งฌานเพื่อความสงบ เพ่งด้วยวิปัสสนา คือ มีหน้าที่ในการสังเกตเท่านั้น ฌานจะเกิดขึ้นอย่างไรก็แล้วแต่เรามีหน้าที่ในการสังเกตเท่านั้น นี่จะเป็นฌานแบบวิปัสสนาคือได้ทั้งฌานได้ทั้งวิปัสสนาเข้าไปแล้วก็มีอาการความสงบเกิดขึ้นในขณะที่อาการความสงบเกิดขึ้นก็ระลึกรู้เมื่อระลึกรู้ในขณะที่อาการความสงบเกิดขึ้นในท้ายที่สุดก็จะเป็นวสีคือความชำนาญ ในการเข้าฌานออกฌานในการทรงไว้ในการเล่นในฌานเป็นต้น เพราะฉะนั้นฌาน ในแบบกสิณ10เอง ก็ต้องพิจารณาให้ถูกว่าเราทำไปเพื่ออะไร กสิณหรือสมถกรรมฐานมีไว้เพื่อเป็นอุบายเรือง อุบายในการสงบใจเพราะฉะนั้นตั้งเข็มให้ถูกเราไปถูก เราก็จะได้ ผลหรือพลานิสงส์ที่ถูกต้อง ถ้าเราไปผิดเราก็ได้พลานิสงส์ที่ผิดเช่นเดียวกัน ได้วิปลาสเป็นต้น ทีนี้การเพ่งฌานที่หมายถึงณตอนนี้ก็คือการเพ่งฌานแบบฌานสายฟ้าหลวงปู่สาวกโลกอุดร เพ่งที่ไหนเพ่งที่ดั้งจมูกอย่าเลยขึ้นไปที่หว่างคิ้วอย่าเลยขึ้นไปที่ หน้าผาก นะ แต่ถ้าใครเลยขึ้นไปก็ไม่เป็นไรนะก็เอาลงมาเท่านั้นเองใครเลยขึ้นไปที่หน้าผากก็เอาลงมาเท่านั้นเองนะ มันไม่ได้มีอะไรหรอกแต่ว่าที่ไม่อยากให้มันเลยเพราะเราจะได้โฟกัสถูกจุด ความรู้สึกของเราจะได้รวมเป็นที่เดียวหนึ่งเดียวอย่าไปในทางอื่นอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ ทีนี้การเพ่งฌานสายฟ้าแบบหลวงปู่สาวกโลกอุดรอันตรายหรือไม่ ถามว่าอันตรายหรือไม่มันจะอันตรายก็ต่อเมื่อตั้งความเห็นผิด เช่น การเพ่งฌานสายฟ้าคือเพ่งที่ดั้งจมูกนี้เพ่งอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนไม่ให้ จิตหลุดออกไปทางอื่นจดจ่ออยู่ที่เดิม แต่บางคนก็ฝืนตัวเองคือหมายถึงตัวเองธาตุขันธ์ตัวเองไม่แข็งแรงตัวเองทำได้ไม่สามารถทำได้ขนาดนั้นแต่ฝืนตัวเองมันก็ โอเวอร์แหละ มันก็แตกแหละ พอมันแตกเสร็จแล้วมันก็เป็นแนวอื่นมันเป็นวิปลาสเป็นบ้าเป็นเพี้ยน ไปได้ ถ้าไม่อยากบ้าไม่อยากเพี้ยนไม่อยากวิปลาสเวลาเจ็บเวลาปวดหัวเวลาอะไรขึ้นมาให้หยุดทำแล้วภาวนาพุทโธหรือหายใจเข้าออก หายใจเข้าหายใจออกลึกๆระลึกรู้เท่านั้นนะ เท่านั้นแล้วจะบอกไปอีกว่าอาการเจ็บหัวมันบังเกิดจากอะไรได้บ้างมันลึกเข้าไปอีก มันเป็นปัญญาความละเอียดระลึกรู้รอบคอบมากฌานสายฟ้านี้ เป็นที่ต้องศึกษาอย่างละเอียด ไม่ใช่ว่าเพ่งเพ่งเพ่งสักแต่ว่าเพ่งไม่ได้ อันนี้ผิดหลัก ฌานสายฟ้าต้องเพ่งอย่างมีปัญญาต้องฉลาดรอบคอบ ในวันนี้จะบอกถึงเรื่องนี้ว่า เวลาเราเพ่งไม่ใช่เพ่งเอาเป็นเอาตาย ไม่ใช่ตั้งจิตเจตนาเพ่งลงไปที่ดั้งจมูกเอาเป็นเอาตายเอาจะปวดหัวเอาจะอยากอ้วกเอาจะเวียนหัวไม่ใช่ เมื่อไหร่ที่มันเกินลิมิตเราก็ต้องหยุดเราก็ต้อง ทำลมหายใจเข้าออกเพื่อพักผ่อนแล้วก็ไปต่อเวลาไปต่อก็ค่อยๆเพ่งค่อยๆทำไม่ใช่ว่าทำอย่างรุนแรงเอาเป็นเอาตายพอให้มีความรู้สึกที่ดั้งจมูก มันตึงๆพอให้มันตึงๆนิดหน่อยเท่านั้นเองนะแต่พอเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่กิเลสมันมาเราพิจารณาเห็นกิเลสมาเราก็เพ่งเข้าอีกรวมพลังเข้าอีก ตรงที่มันเป็นจุดฌานนั่นน่ะจุดมโนทวารนั่นมันเหมือนเครื่องบดเครื่องทำลายเป็นไฟ เวลาที่ ความคิดต่างๆมาก็เอาทิ้งออกไปตรงนั้นทิ้งออกไปทิ้งออกไปทิ้งออกไปตรงนั้น นะเวลาที่จิตมีกำลังมากๆอินทรีย์แก่กล้ามีพละมากเนี่ย เราก็จะทิ้งกิเลสออกไปอย่างไวไม่เลย กำหนดต้นของกิเลสทั้งปวงไหม้ไฟไปเลยนะ อย่างนี้ถือว่าเข้าใจถูกเห็นถูกความวิปลาสก็ไม่มี จะตั้งใจดับกิเลสเท่านั้นเพื่อการดับกิเลสเร่าร้อนความกระหายเท่านั้น ไม่ทำเพื่ออิทธิฤทธิ์อิทธิเดชเพื่อทำให้ตนเป็นผู้วิเศษเหนือคนอื่นไม่เราต้องเป็นผู้วิเศษเหนือกิเลสของเราเท่านั้นเราอย่าทำตนเป็นผู้วิเศษ เหนือคนอื่นเราจะเหนือกิเลสของเราเท่านั้นนี่ถ้าเข้าใจเช่นนี้แล้วฌานสมาธิจะเป็นฌานสมาธิบริสุทธิ์การเพ่งฌานของเราเป็นไปอย่างถูกวัตถุประสงค์เป็นไปตามอรรถประโยชน์ที่พระพุทธเจ้าทรงตั้งความปรารถนาวัตถุประสงค์ไว้แต่แรกขอให้สาธุชนญาติโยมทั้งหลายพิจารณาเอาการตั้งฌานนี้ไว้ ฌานนี้จะเป็นไม่เป็นอันตรายแก่ใครเลยถ้าเราพิจารณาถูกแต่ถ้าเราพิจารณาผิดฌานนี้จะเป็นอันตรายและให้อยู่ในสายมัชฌิมาปฏิปทา คือไม่ทำตนให้ลำบากเจ็บปวดมากเกินไปแต่ทำอย่างคล่องแคล่วบ่อยๆและเพลิดเพลินในการชำระกิเลส อันนี้สำคัญทำตลอดตลอดตลอดให้ติดอยู่ตลอดที่ดั้งจมูกหักนะ การติดอยู่ตลอดนี่ก็ติดอย่างมีสติสัมปชัญญะติดอย่างที่ ไม่ทรมานตนมาก เนี่ย จึงจะเห็นความสำเร็จในอันลำดับต่อไปเรื่อยๆ วันนี้เรื่องของการกล่าวถึงเรื่องการเพ่งฌานอันตรายหรือไม่ก็วิสัชนามา พอเห็นสมควรแก่เวลา ขอให้สาธุชนญาติโยมทั้งหลายได้นำเอาอรรถประโยชน์นี้ไปใช้ กับตนเองและแชร์ให้กับผู้อื่นได้รับรู้กด subscribe อรรถประโยชน์เดียว อรรถประโยชน์เดียวที่จะดำรงความสุขให้กับเราและโลกได้คืออรรถประโยชน์ของการ ตัดกิเลสชำระกิเลสเครื่องเร่าร้อนเครื่องกระหายนี้ วันบัดนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา ขอยุติลงไว้เพียงเท่านี้